กราบสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ชาวฝรั่งชาวสปปลาว ยุ่มแดงโลกป่าป้อนกราบงามๆสวัสดีคือเก่าเด้อจ้าอยู่ในครัวเนาะจ้ะเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ เป็นวัน มาฆบูชาเนาะจ้ะเนาะวันพระใหญ่ ตอนแรกว่าสิไปวัด ฟังเบิ่งเจ้าของแล้วโอ้ยคือสิบ่ไปบ่ได้ คือสิบ่สบายอีกพี่น้องก็เลย ซื้อ อะโวคาโดมาพี่น้องลูกใหญ่ใหญ่แม่กินอาหารเช้า ซื้อมาสองลูกเอามาให้ลูกเพิ่นเพิ่นปั่นเนาะจ้ะเนาะอืม ได้อันนี้มานำม่วงเออม่วง ม่วงร้านอินเดียแตงโมก็บ่ค่อยบ่ค่อยแดงปานใดพี่น้องแตงโมลูกน้อยๆเนาะอืม แสงสะท้อนเนาะจ้ะเนาะอืมนั่นแหละป่ามาให้เบิ่งอืม สี่ละมื้อวันอาทิตย์ก็ ตื่นมาก็สิเกือบเที่ยงแล้วจ้ะเพราะว่าอยากอยากพักผ่อนอ่าอยากนอนเป็นส่วน เป็นส่วนหลายเนาะจ้ะเนาะอ่า <coughs> ชีวิตหมู่เฮา อยู่ต่างแดน ผู้เพิ่นมี สามีฝรั่งเพิ่นก็ได้เอาออกมาเว้ามาหยังเนาะจ้ะเนาะคือป้านี่ล่ะเออ ได้เจอเจอไหนก็มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็น เรื่อง เอ่อ ความรู้เรื่องความช่วยเหลือถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไปที่ไหนตรงไหนเนาะจ้ะเนาะเอ่อมีมากมายพี่น้องหลายหลายแต่บางคนเพิ่นก็บ่กล้ามาเว้าสู่ฟังเพิ่นอยากอายเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากที่อายสุด ก็คือ สามีสามีตีเด้อพี่น้องเอ่อสามีตีนี่ เอ่อบางคนเพิ่นบ่กล้าเว้าให้หมู่ฟังทนจน ทนจนเจ้าของเอ่อถูกทำลายเอ่อแรกๆก็สิตีพ่อเปาะๆแปะๆอ่า พอหลังๆก็หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเออ มันก็แปลกอยู่จักสาเหตุอันใดเนาะผู้ชายที่ตีผู้หญิงนี่ก็แปลกอยู่เออ เป็นอย่างฉันเคยครั้งหนึ่งแล้วมันสิมีครั้งสองครั้งสามเด้อเพิ่นว่าอันนี้แม่นอยู่เด้อพี่น้องเออ นั่นล่ะอย่าไปทนอย่าไปทนนะจ๊ะเออ เพราะว่าการตีกัน โอ้ยมันบ่แม่นเรื่องที่มาทนเนาะจ้ะเนาะเอออยู่บ้านเฮาสมัยแต่กี้ก็มีให้ทนโบราณเพิ่นทนว่าซั่นโอ้ยบ่ทนบ่ได้เลยพี่น้องมันสิตายทิ้งผัวเมียตีกันอย่าไปยุ่งบ่แม่นเด้อจ้ะเออต้องไปซอยเออต้องไปซอยหรือว่าแจ้งตำรวจให้มันถูกต้องจบอ่านี่ล่ะมัน มันเป็นร่างกายของคนคนหนึ่งเนาะที่บาดเจ็บบ่แม่นเมียหรือว่าแม่นไผนะพี่น้องเออมันเป็นคนคนหนึ่งหันตีนักๆเขาเฮาต้องแจ้งตำรวจพี่น้องเออ เพิ่นซอยเฮาได้พี่น้อง เพิ่นสิพาเฮาไปหม่องปลอดภัยเด้อ ผู้ใดมีสายฝอที่ใช้ความรุนแรงทุบตีเด้อพี่น้อง อย่าไปเก็บไว้เด้อ เออ แล้วก็ผู้ใดอยู่เลิกลา เออ บ่มีหม่องสิพึ่งพาเรื่องหย่าร้าง เรื่องทนงทนาย หาคนต่างชาติพี่น้อง เขาสิซอยเหลือเจ้าโดยที่บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย เอ่อ หมู่ป้านี่ เออ เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว อืม ไม่ต้องเสียนะ หรือ ห้าบาทสิบบาท คิดว่าบ่หลายพี่น้อง บ่หลาย บางคนก็แทบบ่ได้จ่ายเลย เออ หรือสิเกี่ยวกับเรื่องลูกคือป้า เรื่องใดซอยเขาซอยเหลือเบิดทุกอย่าง เออ แต่ว่าหมู่เฮาต้องเข้าหาเขาพี่น้อง ภาษงภาษา มาแรกๆป้าคิดว่าบ่มีไผเป็นดอกจ้ะ เออ ไปใบ้ๆงูๆปลาๆเขาก็พาเฮาไป เฮา เฮาไปพี่น้อง อืม เพราะว่าที่เฮาไปหาเขาน่ะคือเฮาเดือดร้อน นั่นล่ะ เขาซอย เขาซอยพี่น้อง บ่ว่าสิเรื่อง บ่ต้องย้านว่าเขาสิเอาเฮาส่งกลับบ้านเด้อพี่น้อง เออ บ่มี เออ ฉันมีลูก เขาสิพาเฮาไปอยู่ที่ปลอดภัย ทั้งลูกทั้งแม่นะ แล้วเขาสิให้เฮาเรียนภาษา เออ ฉันเฮาบ่ทันได้เรียนนะ นี่มาหมายถึง สามปีสี่ปีแรกที่มีปัญหากับสามีส่วนมากสิมีพี่น้อง สิมีช่วงนี้ล่ะ อ่า สิมีช่วงนี้ ฉันมีช่วงหลังนั่นก็คืออีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างแล้ว อันนั้นคือสิคล้ายๆนอกใจแล้ว เออ คล้ายๆเริ่ม เริ่มสิ สินอกใจ เริ่มสิบ่ม่วนอยู่นำเฮาแล้ว เออ นะ ฉันเฮาหางานเฮ็ดนู่นนี่นั่น เออ สุขสำบายกันแล้วบัดนี้ เอ่อ เฮาก็อย่า อย่า เอ่อ อย่าเพิ่น อย่าเพิ่นส่งเงินกลับบ้านจนลืมซอยค่าใช้จ่ายอยู่ในครอบครัวเจ้าของเด้อพี่น้อง อืม ผู้ใดพาลูกมา เออ สันสามีเพิ่นใจดี อ่า ดูแล เพราะว่าอยู่นี่มันก็ได้เงิน เงินเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ เออ ได้เงินเด็กน้อย เออ อยู่แล้ว เออ สิเข้าบัญชีไผ แรกๆก็อาจสิเป็น เป็นบัญชีสามีนั่นล่ะ เออ เป็นบัญชีเพิ่น สันไว้ใจหยังกันแล้วก็อย่าไปขัดใจกันพี่น้อง เออ สันเฮามีงานเฮ็ดหยังเฮ็ดเพิ่นก็สิ เออ ว่าอย่างน้อยลูกเฮามาอยู่นำเพิ่น ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟหรือว่าอันใดก็แล้วแต่สันสามีเพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้ดอกจ้ะ เออ สันเจอสามีที่เงินเดือนเพิ่นบ่หลาย พากันแบบอยู่ เฮาก็ต้องหางานเฮ็ดพี่น้อง เออ หางานเฮ็ด คันเพิ่นอยู่ เพิ่นซอยเหลือเฮามาเนาะ ในช่วงนั้นก็ถือว่า เออ ขอบคุณเพิ่น เฮามาแล้วเฮาก็พยายามช่วยเหลือตัวเราเอง เรียนภาษา สันสามีเพิ่นจ่ายค่าเล่าเรียนให้ก็แฮ่งดีหลายพี่น้องเด้อ เออ เดือนหนึ่งก็หลายตังค์อยู่ซั่นก็อยู่ที่สามีเฮาเงินเดือนเท่าใดเขาก็สิคิดเฉลี่ยให้เฮาว่าเฮาสิจ่ายเท่าใดบางคนเพิ่นก็ร้อยกว่ายูโรอ่านะเพิ่นสามารถเอาคืนได้อยู่แต่ว่าก็สิเป็นจำนวนน้อยนะพี่น้องเออแต่ว่าก็เอาคืนได้เดินเรื่องเอาคืนเด้ออืมแต่ว่าป้านี่เรียนฟรีเพราะว่าป้าบ่มีสามีเนาะแล้วรายได้ป้าก็น้อยเงินเกษียณน้อยเออแล้วก็มีลูกจั่งซี้นะเออก็เลยไปหาคนช่วยเหลือคนต่างชาตินั่นล่ะจ้ะเพิ่นก็ดำเนินเรื่องให้เอาใบนั้นใบนี้ไปยื่นหม้องนั้นหม้องนี้เด้อเออเขาก็จัดการให้เฮาที่สิให้เฮาไปหม้องนั้นหม้องนี้พี่น้องเออก็เลยได้เรียนได้เรียนฟรีจากค่ารถค่ารถก็ก็จ่ายสมมุติจ่ายอยู่ครึ่งหนึ่งซี้นะพี่น้องเออสมมุติเจ็ดสิบบาทก็ลดลงมาเหลืออยู่สามสิบบาทจั่งซี้เออตามจำนวนค่ารถเออเฮาก็จ่ายไปเท่านั้นล่ะจ้ะเออก็มาเว้าสู่ฟังเนาะว่าชีวิตอยู่ต่างแดนเอ่อมันก็มีทุกคนแหละจ้ะอ่าบ่ว่าสิแม่นเมียฝรั่งหรือว่าเมียเทศเมียไทยเมียอันใดก็แล้วแต่เอ่อแต่ว่าส่วนมากเฮามาอยู่นี่เฮาก็อยากให้รู้ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะว่าเขาสิช่วยเหลือเฮาได้หม้องใดเออคันเกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเพียงแต่ว่าเฮาต้องกล้าเท่านั้นล่ะจ้ะอย่าปิดไว้ผู้เดียวเด้อเออมันสิเป็นโรคสะสมมันสิเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็บ่มีหม้องไปหม้องมามันก็เลยเอ่อมันสิเจ็บไข้ได้ป่วยจ้ะจั่งใดป้าพรขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อมาเว้าสู่ฟังจ้ะพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้ะเด้อเลิฟๆ.